ไอ้บ้าเอ้ยใครมาทิ้งขยะในห้องเนี่ย บ้า
เอ้ย
เหรอ
จริงเหรอ
อะไร ฉันไม่ได้ทิ้งนะ
แล้วใครทิ้ง
มันไม่ใช่ฉันแน่นอนทำไมถึงไม่เชื่อฉันฉันบอกว่าไม่ได้ทิ้ง
ถ้าอย่างนั้นเรามาช่วยกันเก็บเลยขยะเยอะมากใครทิ้งก็ไม่รู้เนี่ย
ปัดโถเอ้ยทำไมฉันถึงต้องมาทิ้งขยะที่คนอื่นมาทิ้งไว้กันล่ะเนี่ย
นะครับว่าในโรงเรียนหรือสถานที่ต่างๆมักจะมีปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องของขยะครับ ซึ่ง ขยะถ้ามันทิ้งในถังมันก็คงไม่เป็นไรแต่มันถูกทิ้งผิดที่ และ ขยะที่ถูกทิ้งผิดที่ก็ควรได้รับการแก้ไขโดยด่วนครับ ปัญหาที่เกิดจากขยะที่ถูกทิ้งผิดที่อาจจะเกิดจาก คุณเองหรือคนอื่น ซึ่งพวกคุณก็สามารถช่วยลดหรือทำให้มันไม่เกิดขึ้น และทิ้งให้ถูกต้องตามถังดังนี้ครับ
อ่านี่นะครับถังขยะสีเขียวที่อยู่ข้างๆผมตอนนี้คือถังขยะเปียกมันเอาไว้สำหรับขยะที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายตัวอย่างเช่น จำพวกเศษอาหารใบไม้กิ่งไม้โดยขยะพวกนี้นั้นจะย่อยสลายหรือเอาไปใช้ประโยชน์ได้ดีกว่าขยะอื่นๆนะครับเช่นเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักให้พืชกิน
สำหรับขยะทั่วไปนะก็จะมีสีเป็นสีน้ำเงินดังที่เห็น ขณะนี้นะฮะซึ่ง ถังขยะพวกนี้จะเอาไว้ใช้สำหรับขยะ ที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ไม่ใช่ขยะเปียกแล้วก็ไม่ใช่ขยะอันตรายก็อย่างเช่นกล่องโฟมหลอดดูดน้ำต่างๆแล้วก็ซองขนมนั่นเองครับผม
และต่อไปนะคะ เป็นขยะถังสีเหลือง ซึ่งเป็นขยะสำหรับขยะรีไซเคิลค่ะ เช่น พวกขวดน้ำ พลาสติก แก้ว หรือว่าเหล็ก ซึ่งเป็นขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ จึงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เราควรจะแยกขยะค่ะ
นะคะจะเป็นถังขยะสีแดง ซึ่งจะเป็นขยะอันตราย หลายคนเมื่อได้ยินคำว่าขยะอันตรายอาจจะนึกถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าของมีคมอย่างเช่นพวกขวดแก้วหรือว่าถ่านไฟฉาย แต่จริงๆแล้วขยะอันตรายแบ่งเป็นสองประเภทด้วยกันค่ะ โดย ถังขยะสีแดงที่มีลายเป็นรูปหัวกะโหลกนะคะ ก็คือจะเป็นพวกเศษแก้วเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างที่บอกไป แล้วก็อีกอย่างเป็นรูปวงกลมสามอันซ้อนกัน จะเป็นถังขยะติดเชื้อ เช่น ที่ทิ้งแมสหรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆค่ะ
เห็นไหมครับว่าแค่พวกเรามีวินัยและช่วยเหลือกันเพียงแค่นิดเดียว พวกเราก็สามารถทำให้โรงเรียนน่าอยู่ขึ้นได้ ปัญหาที่คุณสร้างขึ้น ก็ควรจบที่คุณเองครับ